เป็นหน่อเป็นเบี้ย อ่า อ่า คนเราจะที่มาเข้าวัดเนี่ยมันงมงาย นะ แต่ที่จริงศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญาเป็นแหล่งเรียนรู้ นะ ไม่ใช่ว่าไป มีความเชื่ออย่างเดียวไม่ใช่ เป็นแหล่งเป็นศาสตร์พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ของผู้ตื่นเห็นไหม ผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานแต่ไสยศาสตร์เป็นศาสตร์ของ ไสยะแปลว่านอนเห็นไหมนอนหลับ
ขออนุญาต
นะเป็นศาสตร์ของผู้งมงาย
จัดรายการวิทยุอยู่
ไม่ฟังครับ
นะ
เสียงคล้ายเลย
อ่า
แล้ว
เพราะฉะนั้นไสยศาสตร์กับ
ไม่ใช่
ก็จัด
พุทธศาสตร์มันต่างกัน นะ เมื่อกี้เจอเพื่อนคนหนึ่ง
จัดรายการ อะไรนะ
เขาเคย
ใจยอด
ไปกราบหลวงตา
รายการนั้นนะ
เหรอ
เสียงคล้ายกัน
ตั้งแต่
คนจัดเสียงคล้ายกับคนจัด
สมัย หลายปีแล้ว
วิทยุวิทยุเอ่อชุมชนเหรอครับ
นะ
ชุมชน
แล้วก็
เป็น
เขาจะฟังคลิปหลวงตาทุกคลิปตั้งแต่
เขาก็จบมหานะคนที่จัด
ต้น
อ๋อ
ตอนนี้กำลังจะ
แต่เสียงเหมือนกันเลย
เก็บแล้วก็สังเกตไว้แล้วก็ตัดเป็นบางตอน
แล้ว ครับ
บางที่อะไรรวบรวมไว้หนึ่ง
เรายัง ได้ยินเสียงเรายังนึกว่าหน้าตาแบบ
หลวงตาเคยพูดเมื่อ สมัยก่อนว่าคลิปตอนแรกๆหลวงตาพูดแต่เรื่องของนักปฏิบัติถึงเรื่องสภาวะของการปฏิบัติ
ถอยมามั่ง
ซึ่งจะมีคุณค่ามาก หลวงตาเคยบอกว่าผู้ที่ตายเก็บไว้ดีนะ มันจะมีประโยชน์ต่อนักปฏิบัติในภายภาคหน้าหลายๆร้อยปี นะ ทีนี้บังเอิญเพื่อนคนเมื่อกี้นี้ที่เสียตาเข้าไปเออที่หลวงตาพาดู เขาฟังแล้วเขารวบรวมครบทุกตอนเลยเขาจะเก็บรวบรวมตอนที่สำคัญแล้วก็ฟัง แล้วก็จะไปถวายหลวงตา แล้วเมื่อกี้เขาก็ถวายเงินอีกหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
สาธุ
น่าจะตื่นมาตั้งนานแล้ว เพราะว่า